ขอเลือกกลุ่มที่จะได้อานิสงส์จากดอกเบี้ยที่ลงช้าแล้วกันนะครับก็คือกลุ่มธนาคารซึ่งช่วงหลังเนี่ย แข็งแรงกว่าตลาดค่อนข้างชัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ pick ตัว KTB มานะครับ สำหรับ KTB เนี่ยก็แน่นอนนะว่า ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่เราคาดหวังเรื่องของการลงทุนนะครับเมื่อวานนี้แบงก์ชาติเองที่แถลงเนี่ยมีการขยับประมาณการไส้ใน จี ดี พี นิดหน่อยแล้วก็มีการปรับการลงทุนภาครัฐขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยเราคิดว่า KTB น่าจะเป็นคนที่มีโอกาสได้ประโยชน์นะจากเรื่องของการลงทุนที่เร่งตัวขึ้นเนี่ยมากที่สุดนะครับในแง่ของ Loan Growth นะครับในขณะที่คุณภาพสินทรัพย์เนี่ยก็น่ากังวลน้อยกว่าธนาคารใหญ่อื่นๆนะครับ เอ็น พี แอล น่าจะทยอยลงต่อเนื่องแล้วก็ต้นทุนด้านสินเชื่อก็น่าจะขยับลงนะครับในขณะที่เรื่องของการเติบโตของกำไรแน่นอนว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มที่โตสูงอยู่แล้วเพราะว่า Loan Growth ช่วงนี้มันมันค่อนข้างจำกัด KTB ก็มองกำไรเเรามองกำไรของ KTB เนี่ยน่าจะโตเฉลี่ยประมาณสักแถว สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆต่อปีในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ปันผลก็เลเวลประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในเชิง valuation อันนี้ยังคงเป็นจุดเด่นนะเรื่องของ price to book ratio ที่เทรดอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เท่า book นะน่าจะต้องเทรดไป ใกล้ๆหนึ่ง นะครับใกล้ๆหนึ่งเท่ามากกว่านี้นะครับแล้วก็อย่างที่ได้เกริ่นไปช่วงแรกว่าเรื่องของโมเมนตัมทั้งกนง.เองที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็ส่งสัญญาณนะครับว่าขอเก็บ policy space ไว้ใช้ในยามจำเป็นเนี่ย อันเนี้ยก็น่าจะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยยังคงสอดคล้องกับที่เราประเมินคือถ้าจะลงเนี่ย ครั้งถัดไปอย่างเร็วเนี่ยน่าจะเป็นช่วงไตรมาสที่สองนะครับหรือเดือนเมษาไปแล้วนะจะคงไม่ใช่ไตรมาสแรกนะครับแล้วก็เรื่องของเฟดเองที่ดอกเบี้ยลงช้าบอนด์ยิลด์ขยับขึ้นตรงนี้ก็น่าจะเป็น sentiment ที่เอ่อเรียกว่า หนุนในฝั่งของกลุ่มธนาคารนะครับที่น่าจะช่วยจำกัด downside ได้แล้วกันนะครับดังนั้นวันนี้ pick KTB มาเป็นหุ้นเด่นนะเป้า ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ